เจ้าว่าเจ้าเอาไปเจอไหนเพิ่นมาถ่ายเจ้าอยู่หัน
เออผมเพิ่งเห็นจอยบันเทิงศิลป์กินข้าวเนี่ย
อืมกินได้นะครับ
กินแน่ข้าว
กินอยู่ครับ
เออกินกินอันนี้แกงเห็ดเด้อพี่น้อง
แกงเห็ดซุปบักเขือ
แกงเห็ดซุปบะเขือนะครับ
เฮ็ดอีหยังนี่
แต่ว่ามันซื้อมาไหม
นี่
เห็ดกอมั้ง
ยาลง
อันบ่ต้องถามหรอกเด้อ เอฟ ซี ว่าเป็นงานอิหยังครับก็ลูกแพรบ่บ่ได้แจ้งข่าวก็แจ้งข่าว เอฟ ซี จักหน่อยแหน่มันแล้วงานแล้วล่ะ
เออ งาน
เอาบ่น้ำยาข้าวปุ้น
เออ
งานไอ้
อัน
กินอยู่บ่เนี่ย
พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเสียครับก็จัดกันแบบเงียบๆ
เฒ่าเสีย
แต่เสีย
สบายๆ
ก็เทิงไอ้ยุคซุมื้อนี่มันก็
ต้องไป
อืมเทิงโควิดนำอะเนาะ
ไอ้ โควิด
อืมเทิงโควิดนำ
ขอบคุณเด้อขอบคุณซุผู้ซุคนที่โอนเงินมาร่วมทำบุญบ่ว่าสิเป็นไอ้ปอยฝ้ายไอ้ปอยฝ้าย มาลัยพร
ไอ้คำมอดรู้บ่
ไอ้คำมอดบ่ได้มาแต่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
ตามแรงศรัทธา
ครับ
เราบ่ได้ซีเรียส
ครับ
เพอยุคซุมื้อนี่ก็มันก็เข้าใจกัน
ก็ก็แย่กันอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
อืม
ไอ้บ่าวสถาพรที่เห็นมื้อวานนี่ที่มาร่วมงาน
ที่มาเนี่ยก็มีผู้ใดแหน่ที่มามื้อนี้
ไอ้ไหมไอ้ไหมไทยหัวใจศิลป์แล้วก็พี่ต๋องผู้จัดการเลา
ครับ
แล้วก็แม่นกน้อย
อืม
แล้วก็พ่อแหลม
พ่อแหลมครับ
นะครับผู้ใดอีกล่ะหลายๆคนทุกหน่วยงานแล้วก็
พี่ปกป้องหมู่นี่ล่ะ
เออพี่ปกป้องพี่ปกป้องแล้วก็พี่เชษฐ์
ครับ
ดาบดาบเชษฐ์นะครับพ่อใจนะครับ
พอใจ อืม
ร้อยตำรวจเอกสุดใจโพสีหลายๆท่านนะครับ แล้วก็กลุ่มพี่น้องบ้านโคกกลาง ฝากข่าวนี้ไปทั้งไอ้ผ่านไอ้ผ่านสื่อทั้งไอ้ YouTube นะครับไปฝากขอบคุณหมดสุผู้สุคน
ครับ
ทุกหน่วยงานนะครับ แล้วก็ทุกทุกทุกหน่วยงานแล้วก็พี่น้องสู่ผู้สุคน มาจากศรีเกษโอ้ยมาจากบึงกาฬก็หลายนะครับหลาย
อืม เพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็เพิ่นเสียมื้อวันวันพฤหัสเนาะ
แม่นแม่นแม่น
พฤหัสที่ผ่านมาก็บ่ได้แจ้งบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้หยัง
บ่ได้แจ้งบ่ได้ไอ้จัดจัดแบบง่ายๆหนึ่งเราก็เอ่อสถานการณ์แบบนี้เราก็
ง่ายๆครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ผมบ่ได้มีเวลาถ่ายคลิปครับว่าต้องอยู่ช่วยงานอิหยังก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปตรงนี้
แม่นแม่นอาจารย์บุญล้อมก็เป็นผู้จัดจัดนั่นจัดนี่
ครับ ครับก็เลยบ่ได้บอก เอฟ ซี นะครับ
บ่เป็นหยัง
ครับ
อ่าผู้ใดแม่นบอกไปแล้วเพิ่นเพิ่นบ่สะดวกก็คือคือบ่เป็นหยังเราบ่ได้ซีเรียสนะอาจารย์บุญล้อม
ครับ ครับ
บ่ได้ซีเรียสเพราะว่ายุคอั่นซุมื้อนี้มันก็ข้ามเขตมามันก็ข้ามยาก
อืม
แต่ว่าโอนเงินโอนหยังมาก็มีผู้โอนเงินโอนหยังมาช่วยทำบุญก็โอเคตามนั้น
ก็รู้ล่วงกันละมื้ออื่นก็ทำเฮ็ดบุญบ้าน
แม่นๆเออเฮ็ดเฮ็ดไอ้อิหยังก่อตักบาตร
ตักบาตรตักบาตร
แม่นครับ
ตักบาตร
ก็เข้าโหมดเฮ็ดงานต่อ
ปกติ
บ่เข้าโหมดเฮ็ดงานก็เข้าโหมดไปนา
ไปนา
โอ้บ่บ่โหมดเฮ็ดงานบ่
อ่า
โหมดเฮ็ดงานยังบ่ทันได้งานมั้ง
หมดหมดหมดที่ไปแจมเฮ็ดนั่นที่นี่ก็ไปหาโจหลังยี่สิบแปดแล้วก็สิมีการเฮ็ดไลฟ์สดอยู่ครับก็วางแผนกันแล้วก็สิว่าสิเฮ็ดไลฟ์สดลูกแพรอุไรพรนี่ล่ะครับ
เออ อืม
ก็สิเฮ็ดบัตรออนไลน์ขายพอได้มีรายได้ตรงนี้
แม่นครับ
ครับก็สิฝากบอก เอฟ ซี นำผู้ใดอยากอยากจะเบิ่งไลฟ์สดลูกแพรอุไรพรร้องเพลงก็เดี๋ยวสิเฮ็ดอ่า บัตรออนไลน์ไอ้บัตรบัตร
กินดีว่าเนี่ย
ขายบัตรออนไลน์แล้วก็เข้าไปทางเพจทางหยังเดี๋ยวสิแจ้งเทื่อหนึ่งนะครับ
เออ ทางเพจแล้วก็จั่ง อืม
นี่อ่ะ
โอ้
<laughs> สิแจ้ง เอฟ ซี อีกเทีหนึ่งนะครับแล้วก็
อืมมันฟงเดะ
ให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาเบิ่งสิบ่ได้ขาดตอนนะครับจะได้มี
เอ้า
แบบสิทำการแสดงแบบเต็มๆเลยครับสามชั่วโมงนี่คือ
ยังไปส่งอีกอยู่
เอฟ ซี ได้เบิ่งเต็มอิ่มเลยนะ
อืม แต่ว่าไอ้ ไอ้โครงการกับได้ไหมก็ยังอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่าครับ
แต่ให้มันผ่านพ้นวิกฤตผ่านพ้นกับโรคภัยไข้เจ็บตรงนี้ไปก่อนเด้อพี่น้อง
ครับ
ผู้ลางไอ้แฟนคลับแฟนเพจ แฟน แฟนคลับแฟนเพจเพิ่นก็แฟนเพลงเพิ่นก็โทรมาถาม เอ้า โครงการที่ตั้งไว้กับไอ้ไหมยังไปคือกัน ยัง ยังสิไปนำกันบ่ สิร้องคู่กันนี่บ่ ยัง ยังอยู่คือเก่า แต่ว่ามันก็มา
ยังอยู่คือเก่า
มาลงหลายเทื่อ ลงรอบแรกแล้วก็ยังบ่แล้วก็มาลงรอบสองรอบสามอีกแล้วเออ
โอ้มาแม่
<laughs> ก็ก็ก็ยังคือเก่าครับแต่ช่วงนี้มันโควิดมันเฮ็ดหยังบ่ได้อะครับเพราะว่างานก็ถึงยกเลิก
แม่น แม่น ไป ครับพอแต่ว่าไอ้
ครับ
แต่ว่าพอร์ตอิหยังต่างต่างก็จัดกันไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
โปรเจกต์งานยังไว้คือคือเก่าครับ
แม่นแม่นแม่นครับ
ยังคือเก่ารอรอเด้อครับ เอฟ ซี ครับแต่ว่าในช่วงนี้ถ้าท่านเฮ็ดหยังก็สิเฮ็ดการไลฟ์สดนะครับหาสถานที่
อืม หาสถานที่แล้วก็
อ่าไว้แล้วแล้วก็สิเฮ็ดบัตรขึ้นมาแล้วก็ขายบัตรก่อนขายบัตรขายบัตรออนไลน์แล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้เข้ามาเบิ่งนะครับเตรียมเตรียมสนับสนุนปัจจัยสนับสนุนนะบ่หลายดอกครับ
ปัจจัย ฮ้วย เราเป็นพระบ่นี่คือว่าปัจจัย
บ่แพงบ่ ก็ก็ว่าจั่งซั้นก็ได้ดอกเพราะว่าสีเหลืองเด้นี่ใส่เสื้อเหลืองเนาะ <laughs>
<laughs> โอ้ติ บ่บ่อันนี้เสียสวีเดนบ่ คันเป็นพระเพิ่นว่าปัจจัยบ่เออ
ปัจจัยน้ำปานะว่าซี้
คันเป็นโยม คันเป็นโยมน่ะคือเงิน
เงิน
เออ เอา
เงินนะครับ
เงินไอ้ ส่วน อย่า อย่า อย่าใช้คำว่า อั่น อย่าใช้คำว่าหาเงินจั่งซี้เด้อพี่น้องอันนี้
ครับ
อันนี้มัน มันบ่สุภาพ คันคัน
ครับ
คันสิว่าก็ดาย
ครับ
คือช่วยเป็นสายป่านให้กับศิลปินในช่วงโควิด
ครับ ครับ
แม่นบ่อาจารย์บุญล้อมว่า
ก็ เอฟ ซี ก็เรียกร้องอยากจะอยากจะให้ว่าก็มีถามมาว่าลูกแพรจะไปร้องเพลงที่ไหนต่ออีกไหม
ครับครับ อืม
ผมก็ตอบว่าผมก็ตอบคอมเมนต์ไปว่าไปยังไม่ได้ครับช่วงนี้โควิดงานถูกยกเลิกหมด
คันฉะนั้นก็ให้เป็นสายป่านให้กับศิลปินนะครับเด้อ
ครับจะทำการไลฟ์สดเพื่อที่จะให้
แม่นแม่น
เอฟ ซี ได้ได้ได้เบิ่งในแก้เหงาอยู่ในห้องแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น
ไปเฮ็ดงานกันบ่ได้ก็เออเบิ่งกันไปอยู่ต่างประเทศบ่ว่าสิสิทางเมืองไทยเมืองนอกก็สามารถเบิ่งได้นะครับแม่นบ่ล่ะ
จั่งซื้อบัตรออนไลน์แล้วก็เข้ามาสนับสนุนเพื่อ
แม่นครับ
เพื่อส่งต่อการ การใช้ชีวิตของศิลปินซึ่งศิลปินก็ลำบากแรงอีหลี
ครับ
ยอม ยอมรับนะครับ บ่ว่าตั้งแต่ลูกแพรเดะซุนี้ เครือข่ายของศิลปิน ศิลปินศิลปะต่างต่างนี่ลำบากแรงอีหลี
ไปบ่ได้เดินหน้าบ่ได้
อยู่เลยเพิ่นเพิ่นบ่ให้หาเงิน
อยู่จั่งมั่ง
เงินมีอยู่ พี่น้องสิมาซื้อเบิ่งอยู่ แต่ว่า
จัดบ่ได้
จ้ะ เพิ่นบ่ให้หาเงินล่ะ
ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้
เอาก็ตาม ตาม ตามนโยบายของรัฐ ภาครัฐนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเราบ่ให้ความร่วมมืออีกล่ะ
ครับ
ขนาดงานพ่อเฒ่าตายนี่ว่าสิรำอยู่เดะล่ะ แต่บ่ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด
<laughs>
เอาแต่ว่าแบบตบปึ้งปึ้งก็แล้วกัน
โต๊ะปึงปึงปึงโต๊ะปึงปึงนี่วะ <laughs> เออ
<laughs> แบบบ้านบ้านนะแบบบ้านบ้านแบบครอบครัวน่ะนะ
ครับ
มันตกความทางแต่
บ่จบพังๆลูกสาว <laughs> จบปึ้งปึ้งนี่ล่ะครับพอ
<laughs> เออ
พอสิได้อยู่จบปึ้งปึ้งน่ะ
เออ
จบปึ้งปึ้งกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่คอกองให้
เพราะว่ามัน
เออ
มัน มันยากไปหมดนะครับ ไสคันคนได้ยินจั่งซี้ก็คันคนมาเบิ่งก็สิยากอสมมายิงหัวอีกบัดนี้
อือ
นั่น
อัน
มาตรวจโรคใส่แมสอีกมันมันมันยากเอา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 สรุปแล้วก็เฮ็ดแบบครอบครัวเจ้าของ
ตรวจโรคอีก แม่น แม่นครับ เฮ็ดหยังกินครับนั่นเฮ็ดหยังกิน
ตามภาษารัฐเลย
อันซอยผักใส่เฮ็ดกันใส่ขนมเส้นครับ
อ๋อ
โอ้แล้วสิแล้วสิก้อยขนมเส้นบ่เอ้ย
แม่นครับ
โอ้สิก้อยขนมเส้น
อ๋อ ตำตำขนมเส้นบ่
ครับ
เอานี่นี่มันก็เป็นตากินอยู่เดะนั่น
แม่นแม่นนี่เดี๋ยวเฮ็ดก้อยนั่นนะได้กินก้อยขนมเส้นว่าที่นี่
เฮ็ดมาหลายๆบัดเตรียมตัวก็บ่มี
อ่า
สด
ฝีมือทหารดุน
อ่า
เออ
อืมบ่แม่นเด้มันมีน้ำยาอยู่เด้
เออมีน้ำยาก็มากิน
แต่ว่าจอยบ่มีน้ำยาเด้
นะ
แม่นครับอันนี้ของแท้แม่นครับ
<laughs> มีแต่น้ำยาล้างจาน
ไม่ได้เติมน้ำ
ว่าเติมนะ
บ่แม่นบ่ได้เติมน้ำบ่ได้ปล่อยน้ำ
อ่า
ไว้แล้วรีบป้องนี่
<laughs> จ้ะ
ไอ้
กะ
เอารอเด้อสิรอกินรอกินสิรอกินรอกินเอา
อ้วนเอ้ยเฮ็ดมาหลายเติบเด้ออุ่นอุ่นไปลูกอุ่นน้ำ
เอา
เดี๋ยวนี้ซอยผักไปขายครับ
เออเอาซอยมาไว้ทาน
อ่า
บูตาช่วยไหม
ทหารเขาซอยจั่งซั้นล่ะแต่ว่าคันบ่ลำซอยอยู่สิเด้
<laughs>
ขันหมอแค้นขันหมอแค้นเดี๋ยวบัดนี้
ซอยอยู่กับหม้อง
บอกอย่าแต่เป่าทุกซอย
<laughs> เออ
อ้าวมื้อนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนแฟนคลับตางๆนะครับขอบคุณ
อา ครั่บ
เอฟ ซี ต่างๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งโดนแล้วบ่ได้ไลฟ์สดตั้งแต่มื้อไปอ้อมหนูอยู่หน้าบ่ยายไสนั่นล่ะ
แม่นครับ ก็ก็ก็
อ้าวขอบคุณพี่น้องบ้านโคกกลางขอบคุณทุกคนทุกทุกทุกทบวงกรมทุกหน่วยงานเด้อครับเด้อที่มาซอย
กินบ่ใส่เขานี่
ครับ โอเคครับ
อ่าสวัสดีคร
ก็ฝากบอกสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับเดี๋ยวมีหยังเคลื่อนไหวก็จั่งสิบอกอีกเทื่อหนึ่ง
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ